เกษตรกรใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด เพื่อยกระดับสินค้าเกษตรไทยให้มีมาตรฐานระดับพรีเมียม พร้อมทั้งยังนำเทคโนโลยีมาใช้ในการให้ข้อมูลกับผู้บริโภค โดยเชื่อค่ะว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จ และทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งมากขึ้น ติดตามรายงานจากคุณพิมยาดา พัทรีพีรากรค่ะ
ตลาดเกษตรกรในพื้นที่หลายจังหวัดทั่วประเทศที่กรมส่งเสริมการเกษตรได้เปิดให้เกษตรกรนำผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพและมีมาตรฐานระดับพรีเมียมมาเปิดจำหน่ายภายใต้สโลแกนเกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัยโดยรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรยืนยันถึงความสำคัญในการเร่งดำเนินการพัฒนาตลาดเกษตรกรโดยจะมีการจัดสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดโดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาสินค้าเกษตรการวิเคราะห์ข้อมูลสินค้าให้มีความโดดเด่นวิธีการส่งเสริมตลาดให้มีความมั่นคงและการเชิญชวนให้เอกชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมตลาดเกษตรกรด้วย
ส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรเราให้เป็นนักการตลาด นี่คำว่านักการตลาดก็หมายถึงว่าเราควรจะสร้างสินค้าใดเพื่อเอามาขาย นะ ฉะนั้นในการสร้างสินค้าใดเกษตรกรก็จะมีข้อมูลว่าในขณะนี้ ผู้บริโภคเนี่ยเขาสนใจเขาอยากบริโภคลักษณะสินค้าที่มีคุณลักษณะอย่างไร เสร็จแล้วเขาก็เอามาปรับกระบวนการผลิตของเขา แล้วเขาก็มีสินค้าที่ตรงกับผู้บริโภคที่จะขายนั้นพี่น้องเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์ว่าเอ้ยถ้าเกิดสินค้าอย่างนี้ต้องมาซื้อที่ฉันนะ ฉันทำให้ขายงั้นฉันควรจะเป็นผู้ที่ ได้ได้ผลตอบแทนกับค่าการตลาดที่เกิดขึ้น
การจัดตลาดเกษตรกรทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้แบ่งพื้นที่รับผิดชอบการเป็นผู้จัดการดูแลทั้งหมด ห้า หน่วยงาน ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรรับผิดชอบใน สิบหก จังหวัด เช่นเชียงใหม่ ชุมพร จันทบุรี ราชบุรี และพิษณุโลก ถือเป็นจังหวัดแรกๆที่สามารถพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับพรีเมียมได้สำเร็จ พร้อมการนำเทคโนโลยี คิว อาร์ Code มาใช้ในการให้ข้อมูลสินค้าและยืนยันว่าจะพัฒนาการบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้นเพื่อคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในจังหวัด
ครับตอนนี้ก็เราพยายามที่จะขยาย คิว อาร์ Code ไปสู่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิก็ดี ซึ่งข้าวหอมมะลิเราเป็นมีกลุ่มอินทรีย์อยู่สองกลุ่มที่จำหน่ายไปต่างประเทศนะครับ เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับ โดยการการผลิตกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยกับตัวเกษตรกรเอง แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตของตัวเกษตรกรด้วยนะครับ
กรมส่งเสริมการเกษตรจะยังติดตามการดำเนินงานของตลาดสินค้าเกษตรพร้อมการประเมินผลภายใน สอง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือน และมั่นใจว่าเกษตรกรไทยมีศักยภาพด้านการตลาดและการบริหารจัดการให้โครงการมีความชัดเจนและประสบผลสำเร็จอย่างเร็วที่สุด พิมยาดา ภัทรีพีรากรห้อง